ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review 2025 ช่องที่ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจวันนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึกกับรถ Dolphin ปี 2025 โดยเน้นในเรื่องของพื้นที่ใช้สอย และฟีเจอร์เด่นๆ ที่ทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด Dolphin ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ ล้ำสมัย และการจัดสรรพื้นที่อย่างชาญฉลาดแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่เมื่อเข้าไปนั่งแล้วกลับรู้สึกกว้างขวาง ด้วยการออกแบบห้องโดยสาร ที่ให้พื้นที่ศีรษะ และพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังพื้นรถที่เรียบไม่มีอุโมงค์ตรงกลางช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังที่สูงก็สามารถนั่งได้อย่างสบายโดยไม่รู้สึกอึดอัด ภายในห้องโดยสารของ Dolphin ได้รับการออกแบบ ให้ดูเรียบหรูและใช้งานง่ายมีหน้าจอแสดงผลระบบ Infotainment แบบกว้างกลางคอนโซลที่ให้ภาพคมชัด รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางและคำสั่งเสียง ส่วนหน้าจอแสดงผลของผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางหรือการแจ้งเตือนต่าง ฮ่าฮ่า ด้านพื้นที่เก็บของ Dolphin ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีช่องเก็บของตามประตูที่ลึกช่องเก็บของตรงคอนโซล หน้า และจุดเก็บของเล็กๆ ทั่วห้องโดยสารเบาะหลังสามารถพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็นแม้จะไม่พับเบาะลงพื้นที่เก็บของท้ายรถก็ยังสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ หรือรถเข็นเด็กได้สบาย ฮ่าฮ่า ในเรื่องของความสะดวกสบายและอุปกรณ์เสริม Dolphin มาพร้อมเบาะหน้าระบายอากาศหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาและไฟตกแต่งภายในที่ปรับสีได้ตามต้องการระบบปรับอากาศ เป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังรวมถึงมีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต USB-C ชาร์จ เร็ว และระบบเสียงคุณภาพสูงที่เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง เรื่องความปลอดภัยก็จะเต็มไม่แพ้กัน Dolphin มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ทำงานประสานกัน เพื่อให้ผู้ขับขี่ขับรถได้มั่นใจ ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Dolphin ปี 2025 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่มอบพื้นที่ใช้สอยกว้างฟีเจอร์ครบครัน และขับสนุกเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตในเมือง และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่เพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review 2025 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม